ไพรีพินาศ
ใช่ค่ะ
อายุ น้อยๆอยู่
81 88
88 ปี วันนี้ก็เคยมาทำบุญที่นี่นะวันนี้ก็มาเป็นสะพานบุญพาญาติลูกหลานมาทำบุญวันนี้ขอโอกาส ไล่นามกรตั้งแต่คุณโยมสะอาด มาทำบุญวัฒนมงคลอายุครบรอบ 88 ปี ภาษาจีนเขาเรียก8เลขมงคล
สาธุ
สาธุสาธุท่านต่อไปคุณโยมกิติมา ไพรีพินาศ
ค่ะ
ท่านที่ 3คือคุณโยมอัจฉราไพรีพินาศ
คนนี้ค่ะ
ท่านที่ 4สกาวรัตน์ มณีรัตนะ
พระอาจารย์รัดคิวคนนี้ก่อนปัทมาไพรีพินาศ
อะไรนะ ตามตัวเลขนะตาม
อ๋อค่ะ
สกาวรัตน์มณีรัตนพร สาธุสาธุและคุณโยมโส
พิ
พิดา มณีรัตนพร สาธุสาธุ ท่านต่อไปจารุวรรณ วิมลโช จิต ชัยจิต แล้วก็ท่านที่ ปัทมาโหตาไวศยะ สาธุสาธุ
มาค่ะ
คุณโยมธัญลักษณ์ โหตาไวศยะ สาธุสาธุ
คุณหมอ
ก็คุณโยมธานิน ไพรีพินาศสาธุสาธุวันนี้มาเป็นสะพานบุญให้ คุณย่าคุณแม่คุณย่า คุณยายอายุ 88 ปีหลวงพ่อเห็นหลวงปู่นาคคุณนาคเจ้าวาดท่านมรณภาพ 88 ปี เจ้าวาดวัดป่าใหญ่ องค์กร
องค์กร
ตอนนี้ก็ญาติธรรมพร้อมแล้วเพื่อเป็นพลังบุญถวายน้ำปานะแล้วก็ตามสมควรคุณโยมว่าทั้งหมดสามจบที่กล่าวคำพีที่อยู่นั้น จะได้เป็นพลังบุญ
มี
กล่าวนโมสามจบพร้อมกัน
เดี๋ยวกล่าวเสร็จค่อยยกถวาย
กล่าวคำถวายก่อนเนาะ
นะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้า
ขอถวาย
ภัตตา
ถวาย ตาหาร
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ขออานิสงส์จากการถวายครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีความอยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่และการงาน พร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทอง อันหนึ่ง ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร แม่พระธรณี พระภูมิเจ้าที่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอมีส่วนร่วมในการถวายครั้งนี้ของข้าพเจ้า ขออาราธนา หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลง จงปกปักรักษาข้าพเจ้า พร้อมด้วยญาติญาติจงมีความสุขความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ